สำหรับคันนี้นะคะก็คือ Hyundai Staria Premium with Sunroof นั่นเองค่ะ คันนี้เนี่ยใครที่ชอบไปขับรถรับลมนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกคันนี้เป็นตัวเลือกได้อย่างดีเลย ต้องบอกว่ารินเป็นหนึ่งคนที่ชอบ Sunroof มากๆนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเนี่ยเวลาเปิดแล้วนะคะ เราสามารถรับแสงธรรมชาติได้ โดยเฉพาะสายถ่ายรูป เวลามี Sunroof แล้วเจอแดดเนี่ยถึงมันจะร้อนนะ แต่เราอยากจะสวยนะคะ เราก็จะทนค่ะ เพราะแสงมันจะสวยมากๆนะคะ ด้านหน้านะคะยังสามารถที่จะเปิดซันรูฟอย่างนี้ได้ด้วยนะอ่ะใครที่ดูหนังเยอะๆ อินหนังนะ ก็โผล่หัวขึ้นไปได้แต่ด้วยความระมัดระวังนะคะ ก็สามารถจะยืนรับลมได้นะ หรือว่าไปจอดริมทะเลแล้วก็โผล่หัวรับลมถ่ายรูปหามุมสวยๆ กับรถคันโปรดได้เลย ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะเปิดได้แต่เฉดนะคะ นี่นะคะ ก็ให้ feel ไปอีกแบบลินว่ามันทำให้ได้ความสว่างในรถ แล้วก็หลายคนเนี่ย ก็จะชอบที่มันรู้สึกโปร่ง ต้องบอกว่า Hyundai Staria เป็นรถหนึ่งรุ่นที่ได้รับความนิยม เพราะกระจกของเขาเนี่ย มันเป็นที่มีชื่อเสียงมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นกระจกบานข้าง บานหน้า บานหลัง บานบนเนี่ย คือมันดูโปร่งโล่งแล้วรู้สึกว่าเวลานั่งเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าไม่อึดอัดค่ะ และนี่นะคะก็คือข้อดีของ Hyundai Staria Premium with Sunroof ใครสนใจทักมาได้เลยที่ Hyundai สุขาภิบาล 3 ค่ะ